อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมกอลร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมิลิซานียัฟกะฮุกอลีรอดีตุบิลลาฮิร็อบา วะบิลอิสลามิดีนา วะบิมุฮัมมัดดินนบียะวะรอซูลา ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจงมีแด่บรรดาผู้เมตตาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนอิสลามศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ภาษาอาหรับเนื้อหารายละเอียดอย่างไรนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันนักเรียนคะนักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะดังนั้นเรามาเรียนรู้ในหัวข้อแรกคืออัลอาดาดูวัลอัรกอมหมายถึงจำนวนนักเรียนเคยเรียนรู้ในวิชาคณิตศาสตร์แล้วใช่ไหมคะในหัวข้อเรื่องจำนวนนับ
มีซึ่ง นัก
ซึ่งจำนวนนับนักเรียนสามารถอ่านและเขียน เป็นตัวเลขไทยตัวเลขฮินดูอาหรับิกและตัวหนังสือได้แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาเรียนรู้จำนวนนับที่เป็นตัวเลขอาหรับ ตัวหนังสือภาษาอาหรับ และตัวเลขฮินดูอาหรับิกมีความแตกต่างกันอย่างไรเราไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ อัลอาดาดูวัลอารกอมมินซาลาซูน อิลามีอาตุน จำนวนนับเริ่มตั้งแต่หมายเลข30จนถึงหมายเลข100เรามาดูความหมายของจำนวนนับต่างๆว่าหมายถึงหมายเลขใดบ้าง เรามาเปรียบเทียบตัวเลขอาหรับตัวเลขฮินดูอาหรับิก และตัวหนังสือภาษาอาหรับนะคะ คำว่าซาลาซูนหมายถึง30อาร์บาอูนหมายถึง40คอมซูนหมายถึง50ซิตูนหมายถึง60ซาบอูนหมายถึง70ซามานูนหมายถึง80ติสอูนหมายถึง90มีอาตุนหมายถึง100นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขอาหรับตัวเลขฮินดูอาหรับิกและตัวหนังสือภาษาอาหรับเริ่มตั้งแต่30จนถึง100หลังจากนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้อัลอาดาดูวัลอาร์กอมมินมีอาตานีอิลาอัลฟุน จำนวนนับเริ่มตั้งแต่ หมายเลข200จนถึงหมายเลข1,000เรามาดูความหมายของจำนวนนับต่างๆว่าหมายถึงหมายเลขใดบ้างเรามาเปรียบเทียบตัวเลขอาหรับตัวเลขฮินดูอาหรับิก และตัวหนังสือภาษาอาหรับค่ะคำว่ามีอาตานีหมายถึงหมายเลข200ซาลาซาตุนมีอาตุนหมายถึงหมายเลข300อาร์บาอาตุนมีอาตุน หมายถึงหมายเลข 400 คอมซาตุนมีอาตุนหมายถึงหมายเลข 500 ซิตตาตุนมีอาตุนหมายถึงหมายเลข 600 ซาบอาตุนมีอาตุนหมายถึงหมายเลข 700 ซามานีอาตุนมีอาตุนหมายถึงหมายเลข 800 ติสอาตุนมีอาตุนหมายถึงหมายเลข 900 อัลฟุนหมายถึงหมายเลข 1,000 เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขอาหรับ ตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวหนังสือภาษาอาหรับตั้งแต่หมายเลข
เริ่ม
200 จนถึงหมายเลข 1,000 นักเรียนสามารถอ่านและเขียนได้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนคะ เมื่อนักเรียนได้รับความรู้มาพอสมควรแล้ว หลังจากนี้คุณครูจะสรุปเนื้อหาจากบทเรียน ซึ่งมีจำนวน2หัวข้อ หัวข้อแรกคืออัลอาดาดูวัลอารกอม หมายถึงจำนวนนับ นักเรียนสามารถนับจำนวนตั้งแต่ 30 จนถึง 1,000 ได้ และนักเรียนสามารถอ่าน เขียน และเปรียบเทียบ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขอาหรับ และตัวหนังสือภาษาอาหรับได้ หัวข้อที่ 2 คือ อัลวานุนมุคตาลิฟาตุน หมายถึงสีต่างๆ นักเรียนสามารถอ่าน เขียน และเปรียบเทียบสีต่างๆ เป็นภาษาอาหรับ และแปลความหมายเป็นภาษาไทยได้นักเรียนคะ
นัก
นักเรียนพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ แบบฝึกหัด เรื่องจำนวนนับ คำสั่งจงเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ซึ่งคุณครูจะกำหนดตัวเลขอาหรับ ตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวอักษรภาษาอาหรับนะคะ ขอให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ครบทุกช่องนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ แบบฝึกหัด เรื่องสีต่างๆ คำสั่งจงเขียนคำตอบลงในช่องว่าง
และให้นัก
และเรียนระบายสีลงในลูกศรตามวันที่กำหนดให้นะคะเขียนนามสกุล
ลืมเขียนชื่อ
ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนทำการบ้านเสร็จกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าแบบฝึกหัดที่คุณครูส่งให้นักเรียนทำไปนั้น ง่ายใช่ไหมคะ นักเรียนได้รับความรู้ นักเรียนก็สามารถตอบคำถามได้ แสดงว่านักเรียนเก่งจังเลยค่ะ นักเรียนคะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งการบ้านให้กับคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องจากลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน